มาเล่น free fire กับอ้ายบ่ ก็เสียงดังเกินไป ประตูสู่อิสรภาพ เปิดซะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ว้าว ไม่ได้เข้ามาเล่นนาน เปลี่ยนไปเยอะเลย ไปเลยอ้ายไป ถ้าชั้นล่างมีอะไรบ้างเนี่ย มีหมวก มีเครื่องฟอกไต กระสุนน้ำทำให้อะไรเนี่ย แป๊บนึงนะ เฮ้ยเอาของเข้ากระเป๋าด้วยดีกว่า แล้วปืนกูจะไปเอาจากไหนวะ โอ้ห้องขี้ไม่เอาละ Yes
Double kill.
โอ้โห โคตรตึงเลย เดี๋ยวจะเก็บเสียงหน่อย อยู่ไหนครับพี่
Triple kill.
ดูดยำมาก ไอ้เหี้ย
Quadra kill.
สนุกสุดมัน โอ้ เย้ปืนเนี่ย กาก วันนี้มันอยู่กลางวงเลยนี่หว่า โอ๊ย กูปืนละเป้าปืนว่าว นี่ปืนอะไรอ่ะ ขึ้นที่สูง ของดี เฮ้ยมันหายไปอ๋อ
Dominating.
ยาวไป ผมจะรถแห่ไปแล้วจ้า เดี๋ยววิ่งเก็บของก่อน
Unstoppable.
ตอกอ้ายตำเนียน เอ้า ทำไมเป็นแบบนี้ เออช่างมัน ตอนนี้เราก็ได้มีโอกาสกลับมาเล่น free fire ในรอบหลายวันที่ไม่เคยเข้าแล้วก็ไม่ได้ลงคลิป มีปืนอะไรมาไล่ไหมเนาะ นี่ลากยาว เดี๋ยวลากหัวให้ดู ชิป กี่นาทีแล้วเนี่ย6 นาทียังไม่จบเกมเลย อุ้ยปืนว่าวอีกแล้ว ตอนรู้ไม่ผิด
Rampage.
มาต่อกับไอ้ตำเนียน
Killing spree.
ตายละ ตอนนี้ต้องอยู่กลางวงทุกคน กูเดาไม่
Killing spree.
ไปเลยลูกพี่ ตอนนี้เดินไปไหนก็ไม่รู้ รถก็ไม่มีให้ขับ เฮ้ยอยากขับรถเว้ย ปืนแม่งก็โคตรหายากกว่าจะได้ปืน เอ๊ะ เอ๊ะอะไรเนี่ย เฮ้ย เนียนนะเราอ่ะ
Killing spree.
ยิงไข่ เฮ้ย ของพยาบาลนั่น นายน่าขโมยจริงขโมยแม่ง <coughs> เสียงอาจจะเบา ว้ายกูยิงว่าวอีกแล้ว คิดว่าไม่
Killing spree.
เที่ยวตอด ผมลากหัวไม่ค่อยเก่งนะ บอกไว้แค่นี้เลยว่าลากหัวไม่ค่อยเป็น อยู่แถวๆนี้แหละ ไม่กล้าไปไหนเยอะ จะโดนลากหัวคมๆใส่ แถวนี้มุมดีมากเลย รอดักอย่างเดียวครับ ตั้งคิดอย่างมาก รอดักร้อยตูด เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ บักสีดำ
Killing spree. Killing spree. Killing spree.
หลบกระสุนไว้รอเลย สถานการณ์ไม่ค่อยดีเลยตอนนี้ มันจะซิดหมวกผมตอนไหนก็ไม่รู้ เหลือ11คน
Killing spree.
ลากหัวคมคม
Killing spree.
โอ้กากกากกากมีคนกดไลค์ให้ด้วย Thank you very much เปิดยังเนาะหายกันไปไหนหมดแล้วอยู่ข้างหน้ากูนี่เอง
Killing spree. Killing spree.
ยิงหัวไม่ได้โปรนะบอกไว้ก่อน มาเลย
Killing spree.
เก็บหมดนะฮะ ไม่สนลูกใครทั้งนั้น จะวิ่งส่วนใหญ่ก็เห็นวิ่งมาผ่านแบบนี้นะ เอ๊ะ
Killing spree. Killing spree.
พร้อมแล้ว4คนสุดท้าย ไม่ไหว
Killing spree. Killing spree. Killing spree.
คนเดียวคนเดียว ชนะเว้ยน้อง โอเคก็ขอจบแค่นี้แหละ บุยบุย แป๊บหนึ่งนะ ขอล็อกอินแป๊บ